ขนลุกมากเลยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาอวดแล้วล่ะค่ะ วันนี้ใครเข้าไปไปสอยเสื้อผ้าตัวไหนของน้องลิสทันบ้างนะคะ แอดบอกเลยว่า Lisa เป็นคนเก็บประวัติศาสตร์ของตัวเองได้ดีมากๆ อย่างชุดนี้ค่ะที่คนที่ได้ไปเขาหวีดมาก เป็นชุดแสกกระโปรงสั้นใช่ไหมคะ ดูแล้วอาจจะธรรมดา แต่ถ้าแอดให้ดูรูปนี้ล่ะ
난 이미 멀리 봐.
ขนลุกจริงๆค่ะ อันนี้คือเป็นภาพตอนที่สาวๆ blackpink นะคะ ไปขึ้นเวที Asia Artist Award สองพันสิบหก ค่ะ จัดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก เลยนะคะ ที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งสาวๆรับรางวัล Rookie of the Year ด้วย ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนะคะ ก็นอกจากรับรางวัลพวกเธอยังมีโชว์พิเศษนะคะ Whistle แล้วก็ Play with Fire ด้วย ขนลุกไม่ไหว คือน้องเก็บชุดนี้ดีมาก ซึ่งถ้านับจริงจังงานนี้เกิดขึ้นหลังจากเดบิวต์แค่ สาม เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเท่าไหร่คะทุกคน แอดกดเครื่องคิดเลข ปึบปับปึบปับก่อนนะ โอ้โห เสียงดังมาก กอแกะกอแกะจริงๆ กดคอมให้ดูก่อน ว่าเขาได้มาในราคา หนึ่งหมื่น วอนนะคะ ตกเป็นเงินไทยก็คือ อย่าพึ่งนะ ผิดปะเนี่ย สามร้อย บาท จริงปะเนี่ย น้องขายชุดนี้ในราคาแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และเขาเอามาเปิดแท็กให้ดูด้วย นี่ค่ะ ยังมีป้ายกำกับว่าเป็นของ วาย จี Entertainment อยู่เลย และที่สำคัญนะคะ คนซื้อไปเขาเป็นชาวต่างชาติเนอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกาหลีหรือชาติไหน แต่เขาบอกว่าฉันปลื้มมาก นี่คือแบรนด์ Selesis นะคะ เป็นแบรนด์แฟชั่น อ่า สัญชาติไทย <laughs> ขออภัยทุกคน for fun for fun สอเสือมาพร้อมกันนี่อาจจะม้วยเอานะคะ คือเขาบอกว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นสัญชาติไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วย ซึ่งน้องลิสก็ support แบรนด์ไทยมาตั้งแต่ณเวลานั้นเลยนะ ส่วนชุดนี้ค่ะ คนคว้าไปนะคะ ไปเจอรูปจนได้แล้วก็คุ้นๆเนาะ คุ้นสิ เพราะอันนี้น้องมางานแฟนมีตที่เมืองไทยนะคะ ของแบรนด์ Moonshot ยังไงจำได้หรือเปล่า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เท่ากับกี่ปีแล้วล่ะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชุดนี้อายุอานามก็ เจ็ด ปีแล้วเหมือนกัน แต่น้องเก็บไว้อย่างดีเลย แอดเชื่อว่าแต่ละชุดเนี่ยใส่แค่ใส่ใส่แค่ชั้งช่องชั้งเท่านั้นนะส่วนแม่หนูลิสนะคะ กับเสื้อทุเรียนสีชมพูมีหนามอันนี้ โอ้โห ชุดนี้อย่างยูนิค แล้วก็เป็นลายเซ็นของน้องลิสด้วยนะคะ น้องใส่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จะประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าเป็นช่วงที่น้องทำสีผมจี๊ดจ๊าดแบบนี้ แล้วก็ไว้ผมทรงนี้ด้วย ใครเคาะปีได้เลยบอกแอดหน่อยว่าสรุปปีเท่าไหร่กันแน่นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ Alexander Wang ค่ะ จริงๆราคาเนี่ยเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ แต่น้องก็เอามาเทกระจาดอีกแล้ว และที่พีคที่สุดนะคะก็คือพี่ๆทหารเกาค่ะ ไม่รู้หลงเข้าไปยังไงนะคะ ไปหยิบนะคะเสื้อผ้าของน้องออกมาได้นะ แต่อันนี้คือได้ส้นสูงมาสองคู่ แล้วก็ได้หมวกเซลีนด้วย พี่จะใส่ออกรบบ่ได้เด้อนะคะ คืออันเนี้ยแอดไม่แน่ใจว่าเข้าไปอ่ะเขาให้หยิบสามชิ้นใช่ไหม ได้อะไรก็หยิบออกมาก่อนหรือเปล่า เพราะกลัวไม่ทันนะคะ หรือจริงๆซื้อไปให้แฟน อื้อหือ ถ้าใช่นี่คือแบบ โอ้ แฟนโชคดีมากจริงๆนะ แล้วก็หยิบอะไรมา จิมมี่ชูเลยนะ เออ เขาแบบไม่ธรรมดานะ หยิบจิมมี่ชู แล้วก็ส้นแดงในตำนานน่ะ พื้นแดงในตำนาน แล้วก็หมวกเซลีนอีกหนึ่งใบ บอกเลยว่าพี่ๆทหารนั้นรสนิยมเลิศอยู่ และนี่ล่ะค่ะ แอดเห็นว่าเนื้อหาน่ารักดีนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยไปหยิบไปทันซื้ออะไรของน้องมาบ้างนะคะ แล้วแต่ละชุดเนี่ยอยู่ในยุคไหนตอนไหนในช่วงจังหวะชีวิตน้อง ก็เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ที่เอามาแบ่งปันให้กับแฟนๆจริงๆเลยแหละ แอดเลยรู้สึกว่าโอ๊ยมันน่ารักจังเลยเรื่องนี้นะคะ ก็เลยเอามาทำให้ดูกัน คิดว่าเดี๋ยวจะมีทยอยออกมาอีกหลายชุดเลย เพราะที่น้องเอาไปขายเนี่ยมันเยอะจริงๆ และเดี๋ยวยังไงเรามาเมาส์กันถ้าแอดเจอภาพเพิ่มนะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตาม Apinews ค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า